สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางสื่อชื่อดังอย่าง Young Machine ประเทศญี่ปุ่นนั้น ได้ทำการ render ภาพของ New Honda CB 1000X รถ crossover คันใหม่ ที่พวกเขามองว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางค่ายปีกนกเองนั้น จะเดินหน้ากับโปรเจกต์นี้ในอนาคต หากจะมองไปกับรถในคลาส 1,000 ซีซีแบบ 4 สูบจากทาง Honda แล้ว ในปัจจุบันนะครับที่เน้นการทำตลาดอยู่ก็เห็นจะมีแต่แนวสปอร์ต replica อย่าง CBR 1000 RRR และแนว naked อย่าง CB 1000R เท่านั้น แต่กับในแนวอเนกประสงค์หรือว่ารถ touring นั้น ยังไม่มีการทำตลาดแต่อย่างใด นอกเหนือไปจาก Africa Twin ที่จะเป็นแบบ 2 สูบและมีคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจน ดังนั้นแล้วกับการคาดการณ์ในครั้งนี้ ดีไซน์ภายนอกของตัวรถ New Honda CB 1000X นั้น ก็ได้หยิบยกเอามาจาก CB4X รถคอนเซปต์นะครับที่มีการเปิดตัวไปในงาน EICMA Show ก่อนหน้านี้ และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่ถือว่าแหวกแนวไปจากรถ Honda รุ่นอื่นๆในท้องตลาด และเมื่อทาง Young Machine เองนั้น ได้ลองนำมาเป็นภาพจำลอง ผสมเข้ากับโครงสร้างและเครื่องยนต์ของ CB 1000R แล้ว ก็ดูจะเป็นอะไรที่ลงตัวไม่น้อยเลยทีเดียว ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าโปรเจกต์นี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน แต่ดูจากกระแสตอบรับของเจ้ารถคอนเซปต์อย่าง CB4X แล้ว ก็ถือว่าทาง Honda เองน่าจะไม่มองข้ามไปอย่างแน่นอนนะครับ ดีไม่ดีมันอาจจะมาทั้ง CB650X และ CB1000X 2 คลาสเลยก็เป็นได้ในอนาคต สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส